ก่อนหน้านี้สัก หกเจ็ดปีมั้งนะ นะ นะมีการ รณรงค์ <laughs> ในวัดนะ ส่งพระไปเรียนภาษาอังกฤษที่อินเดีย นะตอนนั้นก็ส่งไปที่ดาร์จิลิง ทั้งพระทั้งแม่ชี ทั้งเด็กๆไปด้วยนะฮะ ก็ปรากฏว่า พระผู้ใหญ่ก็ไม่ไม่เหลือเลยนะแม้กระทั่งตัวอาตมาเองก็ไป นะ เหลือท่านสุทธิเดชนั่นแหละ ถือว่าอายุพรรษาเยอะสุดแล้วนะแต่เยอะสุดก็แค่ ตอนนั้นบวชครั้งแรกก็ประมาณสักสามพรรษาหรือสองพรรษาเนี่ยจำไม่ได้แล้ว นะ แล้วก็มีพระใหม่ๆอยู่กันหลายรูป ก็กะจะไปสัก หกเดือน นะไป ไปอยู่ได้ เดือนเดียวก็เริ่มมี กระแส โยมมั่งพระมั่งส่งข่าวไปเกิดความวุ่นวายในวัดนะ เพราะอะไรเพราะว่าไม่มีใครฟังใคร นะ เพราะถ้ายังไม่ถึงห้าพรรษาเนี่ยก็ยังเป็นพระนวกะกันทั้งนั้นนะ นะ เป็นพระใหม่กันทั้งนั้น นะ ก็ก่อให้เกิดความวุ่นวาย ในวัดขึ้นมานะ ที่ไม่เคยยุ่งก็เข้ามายุ่งอะไรก็ไม่รู้ นะก็ได้แต่ให้กำลังใจ นะ แล้วก็มีพระบองบองอยู่องค์หนึ่งตอนนั้นมาบวชใหม่ <laughs> ด้วย นะ ประเภทชอบปะทะทั้งหลายเนี่ยนะ ก็เลย ทำหนังสือแจ้งมา จากอินเดียบอกสึกซะท่าน <laughs> อย่าอยู่เลย นะเออดีโชคดีว่ายอมสึกง่ายๆนะ นะ แต่ไปครั้งนี้ไปไม่กี่วันนี้คงไม่คงไม่เป็นอะไรมั้งเนาะ นะ แล้วก็ยังมีท่านผู้ชาญอยู่ท่านจิ๊บยังอยู่ นะ ก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองแค่นั้นแหละนะ ถึงเวลาก็มานั่งสมาธิทำวัดสวดมนต์ นะ เห็นมีคลิปข่าว เจ้าหน้าจังหวัดตบ กระบาลเณร <laughs> นะเป็นที่โด่งดังที่จริงแล้วในวัดนี่เป็นเรื่องปกตินะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านก็ลงโทษนะเขาสวดมนต์อยู่นั่งหลับเงี้ยนะ แต่ที่นี่จะต้องทำอย่างนั้นบ้างเลยตบกัน <laughs> วันละหลายหลายรอบ เณรนั่งหลับหน่อยตบหัวทิ่มอย่างเงี้ยนะ เมื่อก่อนเคยไปเรียนบาลีเนี่ยสาหัสกว่านี้เยอะ นะวัดเก่าโบราณชลบุรีนะนะ อาจารย์ดุมาก แค่ถามตอบไม่ได้ก็แปลงลบกระดานปลิวมาแล้ว นะ เพิ่งอธิบายไปใหม่ๆหันมาถามตอบไม่ได้เนี่ยแปลว่าไม่ตั้งใจฟัง นะ โดนตบกระโหลกแล้ว บางทีทั้งศอกทั้งเข่าพูด อธิบายไงก็ไม่รู้เรื่องไงบางทีไปเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านดุๆอย่างนี้ สมัยก่อนมี หลวงพ่อเจ้าคุณองค์หนึ่ง ในกรุงเทพนี่ เวลาสอนบาลีนี่ต้องเอาขังกรงไว้สอนอยู่ในกรง <laughs> นักเรียนนั่งอยู่นอกกรงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวฆ่านักเรียนตาย นะเพราะเวลาสอนดุมาก นะแต่เวลาสอนเสร็จแล้วปกตินะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เป็นอย่างนั้น นะ มาก็ยังมองว่า คือในวัดเนี่ยยังไงก็เผด็จการ นะ โดยตำแหน่งหน้าที่ของเจ้าวาดเนี่ย เนี่ยยังไงก็เผด็จการจะประชาธิปไตยไม่ได้นะประชาธิปไตยเดี๋ยววัดพังยิ่งถ้าเป็นพระมีพระเณรจำนวนมาก นะ พระรุ่นใหม่ก็คิดอย่างหนึ่ง พระที่ท่าน อยู่ในเพศสมณะมานานนะท่านก็ จะประเภทอนุรักษ์นิยมนะ พระรุ่นใหม่ก็จะเป็น เสรีนิยมนะ ไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ควรควรจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ เดี๋ยวก็ทะเลาะกันตายเพราะนั้นเผด็จการแน่นอนในวัดเนี่ยเป็นอย่างนั้น นะเพียงแต่ว่าที่นี่ไม่ค่อยจะ อะไรมากนักเพราะเห็นว่าโตๆกันแล้วนะ พระที่มาอยู่ก็ตั้งใจมาอยู่ปฏิบัติกัน นะไม่ได้มาหากิจนิมนต์ นะมาหาผลประโยชน์อะไรในวัดนี่นะ แล้วก็พยายามทำให้ดูอยู่แล้วว่า นะการเสียสละ การช่วยเหลือสังคมนั้นเป็นยังไงทำยังไงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราดูแลตัวเองได้นะ พยายามรักษาใจตัวเองพยายามมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเอง จัดการกับอารมณ์ที่มันกระทบเข้ามาได้นะ นะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็อยู่สบายนะ นะพอไปเจอสังคมอื่นๆที่อื่นจะหนักกว่านี้เยอะหลายเท่า นะ ต่างคนต่างอยู่วันๆไม่ทำอะไร นั่งเล่นเกมไป อะไรรอกิจนิมนต์พอไม่ได้ไปกิจนิมนต์ก็ทะเลาะกันอะไรเงี้ยไปเจอบางที่เป็นอย่างนั้น นะอันนี้วัดทั่วๆไปนะ แต่ถ้าเป็นวัดที่มีการศึกษาเนี่ยเช่นสำนักเรียนบาลีพระอภิธรรมท่านไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้กัน ปัญหาอยู่เรื่องเดียวทำไงถึงจะเรียนรู้เรื่อง <laughs> ทำไงถึงจะสอบผ่านไม่แค่นั้น นะ หรือถ้าเป็นสำนักปฏิบัติเอง นะก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้นะเพราะท่านไม่ได้มาเน้นเรื่อง ของการยุ่งกับสังคมสักเท่าไหร่นักนะ แต่ถามว่ามีปัญหาไหมก็มีอยู่นั่นแหละวัดไหนก็มีปัญหานะ นี่เป็นเรื่องธรรมดาพระมั่งแม่ชีบ้าง โยมที่มาอยู่ในวัดมั่งนะเป็น ตั้งเป็นแก๊งเป็นก๊กกันไปตามเรื่องนะมันเป็นโดยธรรมชาติ นะมันไม่มีใครมาตั้งอะไรหรอกมันเป็นของมันโดยธรรมชาติไม่ว่าที่ไหนก็เป็นอย่างนั้นอันนี้สัญชาตญาณของสัตว์โลก นะหมามาอยู่ในวัดก็แบ่งเขตกันนะ นะ เขตนี้ของกูเขตนี้ของมึงอะไรเงี้ย นะข้ามเขตก็กัดกันอย่างเงี้ย นะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา มนุษย์ก็ไม่ต่างจากสัตว์เหล่านั้นนะ เราก็มีเขตแดนของตัวเอง นะเพราะฉะนั้นถ้าเราต่างคนต่างอยู่ไม่วุ่นวายกันไม่ไปก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวของคนอื่น นะไม่ไปพูดจากันแนะกันแหนกันเนี่ยนะ นะเสียดแทงกันนะฮะ นะปัญหาก็จะไม่เกิดนะ ใครมีอะไรก็ทำไปนะ นะดังนั้นของสายพระเองเนี่ย จะมีข้อวัดต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงวางเอาไว้นะ อันเตวาสิกวัตรอาจริยวัตร อะไรพวกนี้นะ นะ นะข้อวัดต่างๆที่ครูบาอาจารย์จะคอยมีหน้าที่คอยแนะนำตักเตือน อย่างในวัดเรานี่เราก็มี นะ พระรุ่นพี่ที่คอยเป็นพระพี่เลี้ยงคอยบอกคอยเตือนกัน ด้วยความเมตตานะบอกกันในสิ่งที่ดีเพราะว่าแต่ละคนก็ เจออะไรกันมาก็ไม่รู้นะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ ไม่เคยได้สอบประวัติเช็คประวัติอะไรกันนักหนาด้วยซ้ำไป นะ เคยอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบหนึ่งพอมาเจออีกแบบหนึ่งบางทีพอกระทบกระทั่งกันหน่อยก็มีปัญหา นะ มันก็ถ้าเราดูตัวเองเนี่ยปัญหาก็จะไม่เกิดหรอก นะคอยจัดการกับปัญหาของตัวเองอย่าไปจัดการกับปัญหาของคนอื่นเขา เพราะแต่ละคนไม่เท่ากันอย่างนี้นะ นะถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้ก็ไม่วุ่นวาย นะ มาในเรื่องของการที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ติฉินนินทานี่เรื่องปกติของโลกมากถ้าใครรับเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะอยู่ที่ไหนก็อยู่ยากนะ ว่าไปแล้วในวัดในคนที่จะถูกนินทามากที่สุดคือเจ้าวาด นะ เหมือนในที่ทำงานเนี่ยหน่วยงานต่างๆคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดคือผอ. หัวหน้าอะไรเนี่ย นะที่อยู่ในหน่วยงานนั้นๆนะนี่เรื่องธรรมดา นะ ถ้าเกิด มา เอาไปใส่ใจซะทุกเรื่องเนี่ยตายไปแล้วนะอยู่ไม่ได้หรอก นะ เพราะที่จริงแล้วนี่เรามีอุปกรณ์เครื่องมือในการที่จะ คลายความเครียดเยอะแยะเลยนะ อย่างเช่นช่วงนี้ใบไม้ร่วงเยอะใช่ไหมนะ นะถ้ามันเครียดนะก็ออกมากวาดใบไม้นะ ถ้ามันเบื่อมันเซ็งก็ออกมากวาดใบไม้แค่นั้นเองนะแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ไหมบางคนองค์องค์ก็ขยันขยัน นะ บางคนก็แทบไม่โผล่มากุฏิให้เห็นเลย นี่เรื่องธรรมดา นะไอ้ความไม่เท่ากันนี่แหละเพราะนั้นอย่าไปวัดกัน อย่าไปเทียบเคียงกันแค่นั้นเองใครทำใครได้นะ ถ้าเราคำนึงถึงอย่างนี้ไว้ก็ไม่มีปัญหา นะ อยู่ที่ไหนก็มีความสุขมันเถอะ แต่ละคนเกิดมานี่มีหน้าที่ทั้งนั้นนะ นะหน้าที่ของความเป็นอะไรก็แล้วแต่นะตอนนี้เรามีหน้าที่ของความเป็นพระ หน้าที่ของความเป็นพระคืออะไรคือมีหน้าที่ที่จะศึกษา นะทำความเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าสอนแล้วก็ลงมือฝึก ปฏิบัติไปตาม หลักการที่พระเจ้าได้วางเอาไว้นะ ได้แนะนำไว้ได้ตักเตือนไว้นะ นะเพื่อที่ให้ได้สัมผัสผล จากการปฏิบัตินั้นนะ เพราะว่า โดยธรรมชาติของ นักบวชแล้วเนี่ย ก็คือ ต้องการให้ชีวิตเป็นอิสระอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นปลงผมใช้ผ้าสามผืนอะไรที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ ปลงผมปลงหนวดนะไม่แต่งเนื้อแต่งตัวไม่มีเครื่องสำอางอุปกรณ์อะไร เยอะแยะเหมือนฆราวาสเขานะเครื่องแต่งตัวก็มีอยู่แค่นี้แหละ นะผ้าสามผืนนี่แหละ จะไปงานแต่งงานบวชงานศพงานอะไรก็สีเดียวชุดเดิมนี่แหละ นะไม่มีอะไรใหม่นะมันลด ภาระอะไรลงไปต้องเยอะแยะนะ นะไม่ต้องมานั่งประดิษฐ์ประดอยกับไอ้เรื่องไร้สาระพวกนี้ นะ อาหารการกินก็ไม่ต้องไปเที่ยวแสวงหาหาเงินหาทองมาซื้อญาติโยมก็อุปถัมภ์บำรุงอยู่แล้วเนี่ย นะเพราะฉะนั้นชีวิตเราสะดวกสบายจะตาย นะขณะนั้นยังไม่มีใครใครอยากอยู่นะ นะมันไม่สนุกแต่มันสบายมันเถอะ เพราะในเมื่อญาติโยมเขาให้โอกาสเราได้ดูตัวเองนะให้โอกาสเราได้ศึกษาเรียนรู้นี่ ให้มีเวลาที่จะประพฤติปฏิบัตินี่ก็ลงมือทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่แค่นั้นแหละ นะ ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นนะคำนึงถึงข้อนี้ไว้ นะให้สังเกตดูว่าสิ่งที่เราทำอย่างเนี้ยพฤติกรรมของเราอย่างเนี้ยมันไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหม นะ ให้กับเพื่อนพระด้วยกันสหธรรมิกด้วยกันนี่เดือดร้อนไหม นะถ้าไม่เดือดร้อนก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วอีกอย่างคือตัวเองเดือดร้อนด้วยไหมนะบางทีคนนั้นคนนี้มาทำให้ตัวเองวุ่นวายใจก็พูดคุยกัน ด้วยความเมตตานะเพราะบางคนก็ไม่รู้ตัว นะบางคนก็อยากทิ้งอะไรก็ทิ้ง อยากทำอะไรเสียงดังก็ไม่สนใจใครนะบางคนก็มีนิสัยมาอย่างนั้นก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นมานะเราก็บอกกันเตือนกัน หรือถ้ากริยาการอะไรที่ไม่เหมาะสม นะมึงมาพาโวยนะ ไม่สมกับความเป็นพระเป็นสมณเณรอย่างเงี้ยก็เตือนกันแค่นั้นเอง นะ นี่พอบอกได้เตือนได้ก็แปลว่าเราก็อยู่ร่วมกันได้ นะถ้าบอกได้เตือนไม่ได้ก็ไล่หนีแค่นั้นแหละ ง่ายๆนะฮะไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ที่ในที่ที่เหมาะกับท่าน แค่นั้นแหละ นะ โดยเฉพาะแม้กระทั่งการไปออกไปนอกวัดอย่างเงี้ยนะ นะ บางทีไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเป็นข่าวนะ นะอยู่เป็นโสดเพื่อโปรดสัตว์เนี่ยหลวงพี่โจเนี่ยนะ นะ คือไปเที่ยวมันไม่ได้แปลกอะไรหรอกพระจะออกไป ศึกษาเรียนรู้บ้างนะไม่ได้แปลกนะ นะว่าทำไมก็ ตั้งใจไว้ว่าปีหนึ่งไปเที่ยวต่างประเทศสักครั้งหนึ่งประเทศไหนก็ได้ นะแล้วแต่ มีทุนที่จะไปได้ไปลาวไปเขมรไปพม่าอะไรก็ช่างเถอะนะใกล้ๆแถวนี้ นะ หรือถ้ามีทุนมากกว่านั้นจะไปให้ไกลกว่านั้นก็ไปอย่างเงี้ยนะ นะแต่ว่าไปในขณะที่ไปก็ต้องให้คำนึงถึงด้วยว่า เราคือ นะพระภิกษุในพระพุทธศาสนา นะ มันพระภิกษุในพุทธศาสนานี่ นะคือแค่ก้าวออกจากวัดนี่คนก็มองแล้วนะฮะ นะยิ่งไปต่างประเทศคนก็มองนะด้วยความสงสัยว่านี่ตัวประหลาดอะไรทำไมแต่งตัวแปลกๆนี้ นะแล้วก็มักจะถูกถามว่า เป็นพระทิเบตเหรอเป็นพระ เส้าหลินเหรออะไรบางทีเคยเจอถามถ้าไปแถวยุโรปนะ นะแต่ถ้าไปแถวแถวประเทศใกล้เคียงประเทศเมืองพุทธอยู่แล้วเนี่ยเขาไม่มาถามหรอกเขารู้อยู่แล้วไปอินเดียเนี่ยเขาคุ้นกับพระไทยอยู่แล้วนะ นะแต่ถ้าไปยุโรปไปอเมริกาเนี่ยเขาไม่ค่อยได้เห็นนี่เขาก็จะถาม นะ ในกิริยาการที่แสดงออกเนี่ยก็จะบอกให้รู้ถึง นะความเป็นนักบวชนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า นะก่อนหน้านี้นะมีนักบวชฮินดู นะห่ม นุ่งผ้าสีเหลืองๆเหมือนพระไทยนะ นะตีกลองร้องเพลง นะ เมากัญชาอะไรในยุคฮิปปี้นะสมัยก่อน นะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเห็นเขาก็มองว่าเนี่ยเป็นพวกประหลาดพวกนี้ นะเวลาเห็นพระไทยเขาก็จะบางทีเข้ามาถามว่าเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นที่น่ารังเกียจนะ นะในยุคนั้นนะ ยุคนี้คงไม่มีแล้วนะ นะเพราะฉะนั้นถ้ากริยาการเรียบร้อยระมัดระวังสำรวม นะ จะแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรก็ให้คำนึงถึงว่าเราคือพระในพุทธศาสนาถ้าเราทำอะไรไม่ถูกไม่ควร มันอายไปถึงพระพุทธเจ้าด้วยอย่างนี้นะ นะถ้าอย่างนี้มันก็จะทำให้ ไปที่ไหนก็สร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้แก่ผู้คนนะ นะ เห็นว่าเออเรา ไปอยู่ก็ไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใครนะ มีความสงบมั่นคงอยู่อย่างเงี้ยนะ นะจากคนที่ไม่สนใจ ก็สนใจขึ้นมาอย่างกรณีของ นะอุปติสสะปริพาชกเนี่ยนะ ไปเห็นพระอัสสชิเนี่ยนะ นะอุปติสสะแสวงหาโมกขธรรมอยู่ตอนนั้นเรียนกับท่านสัญชัยปริพาชก สองสามวันจบหลักสูตรแล้ว นะก็เลยคิดว่าเอ๊ะคงจะแสวงหาคงไม่มีโมกขธรรมใน ลัทธินิกายนี้ละนะเราจะไปแสวงหาโมกขธรรม หาอยู่เป็นปีนะ ไปเจอนักบวชที่ไหนก็เที่ยวตะเวนถามอยู่ ถามข้ออรรถข้อธรรมนะ พอได้นักบวชในลัทธินิกายอื่นถามอะไรก็ตอบไม่ได้ พอถูกถามมั่งท่านก็ตอบได้หมดไงในความที่ท่านมีปัญญามาก นะพระอุปติสสะคือพระสารีบุตรนั่นแหละนะอัครสาวกเบื้องขวา ซึ่งมีปัญญามากเนี่ยนะ นะพอถ้าไปเจอพระอัสสชิก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ นักบวชที่แต่งตัว มีกิริยาอาการแบบนี้ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลยทำไมท่าน จะคู่จะเหยียดจะก้มจะเงยดูเรียบร้อยดี นะระมัดระวังสำรวม นะ น่าสนใจน่าท่านน่าจะได้พบกับโมกขธรรมอะไรสักอย่างเป็นแน่อย่างเงี้ย นะจึงได้เข้าไปถาม ว่าได้โปรดแสดงธรรมให้ฟัง ถามว่าเป็นลูกศิษย์ใครใครเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน ทำไมผิวพรรณของท่านผ่องใสนัก พูดง่ายๆคือคนเรานี่ถ้ามันมีความสุขอยู่ภายในนะมันออร่ามันออกนะใบหน้ามันผ่องใส นะ ต่อให้ผิวพรรณดำขนาดไหนก็ช่างเถอะนะมันก็ผ่องอยู่นั่นแหละ นะพอเข้าไปถาม อัสสชิก็ตอบถึงเรื่องของความเกิดความดับของรูปของนามใช่ไหมเยธัมมาเหตุปัปภวานะ นะ พอดีอย่างนั้นท่านก็บรรลุเป็นพระโสดาบันนะ นะท่านท่านพระสารีบุตรเนี่ยนะ นั้นกิริยาการที่แสดงออกเนี่ยความ ระมัดระวังความระมัดระวังสำรวมความเรียบร้อยนะ ความมีสติสัมปชัญญะเนี่ยมันช่วยให้ ญาติโยมเลื่อมใสศรัทธา นะเราก็เห็นข่าวทุกวันนะข่าวพระเนี่ย ไอ้ที่ดีๆไม่ค่อยจะมีหรอกนะส่วนมากก็มีแต่เรื่องชั่วๆทั้งนั้น นะบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องเอามาทำให้มันเป็นเรื่องนี่นะ นะ เราเห็นอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆแม้กระทั่ง นะนักบวช ที่เคยบวชมาอะไรเงี้ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์พระกันเป็นเรื่องเป็นราวนะพอสึกขาลาเพศไปแล้วซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆซะด้วยนะ นะเพราะฉะนั้นพวกเราเองก็ นะอยู่อย่างพระนะ นะถ้าจะว่าไปแล้วอยู่ให้เป็นพระนี่แสนเข็ญแล้วนะ แค่แต่จะนอนนอนกินกินกวาดวัดนี่ไม่ได้ยากหรอกแต่อยู่ยังไงให้เป็นพระเนี่ยอันนี้มันแสนยากนะ นะอยู่อยู่แบบพระก็คืออยู่อย่างระมัดระวังสำรวม นะอะไรไม่เหมาะไม่ควรให้คำนึงถึงศาสนาเป็นหลักอย่าคำนึงถึงตัวเอง นะถ้าเอาความสะดวกสบายของตัวเองเป็นหลักนี่ใช้ไม่ได้ นะนั่นแปลว่าเห็นแก่ตัวแค่นั้นแหละนะให้นึกถึงศาสนาโดยรวม นะว่าเราทุกคนบวชมาก็ ต่อให้ไม่ได้เป็นเจ้าวาดนะไม่ได้มีหน้าที่อะไรในวัดก็ตามเถอะ นะแต่ว่าเรามีส่วนรับผิดชอบต่อพระศาสนาทั้งนั้นนะถ้าเราทำอะไรไม่ดีสัก สักองค์หนึ่งเนี่ยนะมันก็เสียหายไปทั้งวัดเนี่ยเป็นอย่างนั้น นะ อันนี้ก็ขอให้คำนึงถึงอยู่เสมอนะ นะถ้าเราทำอย่างเงี้ยไม่ว่า ไปอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรก็ตามก็จะไม่เป็นไม่มีปัญหานะไม่ก่อให้เกิดปัญหา ขึ้นกับใครอย่างเงี้ยเป็นต้น นะ ถ้าอยู่ในวัดวังหินนะนะอยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมนะแต่ว่าไอ้ที่แสดงออกมาเนี่ยไม่ได้มีความเป็นนักปฏิบัติธรรมเอาซะเลยเนี่ยอันนี้เสียหายนะอย่าลืมว่าวัดวังหินนี่ถูก มองจากสังคมภายนอกเยอะนะไม่ว่าจะเป็นทางคณะสงฆ์เอง นะเขาก็เกรงเกรงเรานะ นะ แม้กระทั่งญาติโยมชาวบ้านฆราวาสทั้งหลายก็ นะ ก็ก็ให้เกียรติพระอยู่พอสมควรนั้นเถอะไม่แสดงกิริยาการก้าวร้าวอะไร เหมือนวัดอื่นๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเราให้เกียรติตัวเองนะให้เกียรติพระพุทธเจ้าให้เกียรติ นะครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์ทั้งหลายในอดีตอย่างเงี้ยนะเราก็จะนะช่วยกันส่งเสริม สนับสนุนอุปถัมภ์บำรุงให้พุทธศาสนานี่ อยู่คู่บ้านคู่เมืองไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะก็อยู่ที่ตัวพวกเราเอง นะ นี่ฝากเอาไว้นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน